สวัสดีครับ กับผมนายธีรเลิศบัวทอง นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ห้าทับหนึ่ง วันนี้รายการ Learning by Social ผมจะมาสอนเรื่องการหาค่าตรีโกณมิติ sin cos tan ด้วยมือกันครับ
เรามาเริ่มอันแรกเลยนะครับ คือการหาค่าของ cos และ sin นะครับ เราเอาเราใช้เกณฑ์ของมือข้างซ้ายเป็นหลักนะครับ โดยจะมีทั้งหมดห้ามุมด้วยกันก็คือ ศูนย์ สามสิบ สี่สิบห้า หกสิบ และ เก้าสิบ ครับ โดยนิ้วทั้งห้าเนี่ยจะติดรูทครับ แล้วก็ฝ่ามือก็จะส่วนด้วยสองนะครับ แล้วก็วิธีการก็คือฝั่งฝั่งซ้ายคือ sin ครับ แล้วก็ฝั่งขวาคือ cos นะครับ เรามาเริ่มเป็น เราจะผมจะแนะยกตัวอย่างให้สักสองสาม มุมนะครับ เราเราเริ่มกันที่หาการหาค่าของ cos สามสิบ และ sin สามสิบ นะครับ โดยอย่าลืมนะครับว่านิ้วมือทั้งหมดนี้ติดรูทนะครับ โดย ให้ เราจะมาหาค่าค่า cos สามสิบ โดยการหนึ่งเลยเราก็จะนับ นับ นิ้วที่เหลืออยู่ฝั่งฝั่งขวานะครับ เพราะว่าฝั่งขวาก็คือ cos นั่นเองครับเรานับเลยหนึ่งสองสามก็เหลือสามเองครับ สามนั่นเองนะครับ ก็เราเขียนเลย รูทสามนะครับ แล้วก็ส่วนด้วยสองครับ cos สามสิบก็จะมีค่าเท่ากับรูทสามส่วนสองนะครับ ต่อไป sin นะครับ ก็จะจะนับเหมือนกับ cos เลยครับ แค่อยู่ฝั่งซ้ายนะครับ นิ้วที่เหลืออยู่ก็คือหนึ่งนิ้วครับ ก็เขียนไปเลยนะครับว่า รูทรูทหนึ่งถอดรากออกมาก็ได้หนึ่งนะครับก็เขียนหนึ่งส่วนด้วยสองเสมอครับ โอเค ต่อไปกันเลยนะครับ ต่อไปก็จะเป็นค่าของ มุมสี่สิบห้าองศานะครับ ก็ ก็อย่าลืมเลยเหมือนกันว่า นิ้วทั้งหมดติดรูทนะครับ ส่วนด้วยสองแล้วก็ฝั่งฝั่งซ้ายเป็น sin นะครับ แล้วก็ฝั่งขวาเป็น cos ครับ cos สี่สิบห้านะครับ ก็นับ ก็นับเลยนะครับว่าฝั่งขวามีเท่าไหร่ มีหนึ่งสองนะครับ แล้วก็มาเขียนเลย ก็จะได้รูทสองส่วนด้วยสองครับ ต่อไป sin นะครับ ก็มีกันทั้งหมด หนึ่งและสองนะครับ ก็อยู่ฝั่งขวานะครับ ก็เอามาตอบได้เลยครับ รูทสองส่วนสองเช่นกันครับ โอเคนะครับ ต่อไปเลยนะครับ ก็จะเป็น มุมหกสิบองศานะครับ ก็ อย่าลืมว่าเหมือนเดิมก็คือเน้นย้ำเลยก็คือนิ้วติดรูทนะครับ แล้วก็ส่วนด้วยสองนะครับ แล้วก็ มาดูเลยครับว่า cos หกสิบได้เท่าไหร่ครับ cos นับฝั่งขวาฝั่งขวานะครับ ขอโทษนะครับถ้าฝั่งขวาก็มีหนึ่งนิ้วครับ ก็เอาไปเขียนเลย ก็รูทหนึ่งถอดรากออกมาได้ก็ได้หนึ่งนะครับ ส่วนด้วยสองครับ ก็ต่อไป sin นะครับ มีหนึ่ง สองและสามครับ ก็ รูทสามมันถอดรากไม่ได้แล้วก็เราเขียนไปเลยเป็นรูทสามนะครับรูทสามนะครับ ส่วนด้วยสองนั่นเองครับ ต่อไปการหาค่าของ tan นะครับ ก็จะพลิกมือ อ่าให้เป็นแนวนอนนะครับ ก็ อันนี้จะติดจะติดในกรณีคือในกรณีคือจะติดรูททั้งมือเลยนะครับ ก็ก็มีมุมเหมือนเดิมครับศูนย์ สามสิบ สี่สิบห้า หกสิบ และเก้าสิบครับ เรามาเริ่มดูตัวอย่างเลยครับ ตัวอย่างของผมนะครับ ผมให้เป็น สี่สิบห้า องศานะครับ โดยทั้งมือติดรูทนะครับ โอเคนะครับ วิธีการดูก็คือให้ดูให้นับนิ้วด้านบนนะครับ เป็นส่วนด้านบน แล้วก็ด้านล่างเป็นส่วนด้านล่าง ก็คือแยกกันแบบนี้นะครับ โอเคนะครับ เพราะฉะนั้นก็ได้ มีมีหนึ่งนะครับ มีสอง แล้วเขียนรูทสองไปนะครับ แล้วก็ด้านล่างก็มี หนึ่งและสองนะครับ แล้วเขียนไปได้ว่าส่วนส่วนด้วยรูทสองนะครับ เพราะฉะนั้นคำตอบจะเท่ากับ หนึ่งนะครับ โอเค ให้อีกหนึ่งข้อนะครับตัวอย่าง ก็คืออย่าลืมว่าด้าน ทั้งทั้งมือติดรูทนะครับ ก็ส่วนด้วยนิ้วที่เราพับเก็บไปเลยนะครับ ก็ นี้จะเป็นหกสิบองศานะครับ ด้านบนมี หนึ่ง สอง สาม ก็จะมาเขียนได้ว่า รูทสามนะครับ ส่วนด้วย มีหนึ่งนิ้วนะครับ ก็ส่วนด้วยหนึ่งนะครับ เพราะฉะนั้นคำตอบจะเท่ากับรูทสามนะครับ
ก็ขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมกันนะครับ ก็หวังว่าคลิปการหาค่าตรีโกณมิตินี้จะเป็นประโยชน์แก่ทุกคนนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณครับ